ปลากระพง1แถม1ตกตัวละ175 บาท มีที่ไหนให้จึ้งกว่านี้อีกป่ะแถมบรรยากาศร้านเนี้ยก็ยังดีนี้เราพามากันที่ร้านเส้นสายอีสานสาขาสุวรรณภูมิร้านเนี้ยจะอยู่ตรงคุ้ม9ซอย8 โซนให้นั่งหลายโซนเหมาะกับการมาจิบอะไรเย็นๆสุดๆเนี่ยแหละที่ฉันต้องมาโดนปลากระพงให้มากันแบบตัวใหญ่ตัวโตมาร้านนี้ตำถาดเส้นสายอีสานฉันก็ไม่เคยพลาดความเล่นใหญ่ของร้านนี้จริงๆเธอดูเครื่องที่เขาให้มามะละกอที่ถูกต้องแล้วมองไปทางไหนก็คือสั่งกันทุกโต๊ะทะเลในหนึ่งคำแบบโซะมาทางปลาหมึกกุ้งหอยคำที่อัดแน่นด้วยคุณภาพยังช่ำข้าวผัดไม่สั่งต้มยำมันก็กระไรอยู่ยำทะเลเครื่องอัดแน่นมาแบบเต็มหม้อข้าวผัดมาก็ไม่คิดว่าจานมันจะใหญ่ขนาดเนี้ยร้านเนี้ยบรรยากาศอย่างดีชอบไม่ชอบอะเรามาเป็นรอบที่2แล้วเนี่ยแม่กินปลากระพงหมดไป1ตัว
วัน ร้าน มี แล้ว มา ชอบ เป็นเส้น เมี่ยง เป็น สั่ง ต้ม สั่ง ร้าน ยังไม่
จบจ้ะสั่งเมี่ยงปลาเผามาเพิ่มอีกหนึ่งหญิงบอกว่าปลาที่เนี่ยทั้งใหญ่และสดแถมเนื้อฉ่ำไม่คาวกินคู่กับน้ำจิ้ม2รสชาติยังเด็ดเป็นว่าพวกเธออย่าลืมมากินปลากระพง1แถม1 ข่าวหมดสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะ
เอา ได้